จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อราชาผู้ชั่วร้าย สั่งห้ามไม่ให้ชาวบ้านเข้าวัดเป็นเวลานานกว่า 600 ปี ในช่วงเวลาหนึ่งของอินเดีย วัดคือสถานที่หวงห้ามสำหรับชาวบ้านชั้นต่ำ ผู้ใดฝ่าฝืนอาจถูกลงโทษถึงตาย แต่ชายชาวบ้านคนหนึ่งนามว่าอีซา ได้ลักลอบเข้าวัดเพียงเพื่อไปดูเจ้าหญิง ว่าเธองดงามสมคำร่ำลือหรือเปล่า แต่หลังจากได้ยลโฉมไม่ทันไร อีซาก็ต้องหนีเพราะเขาถูกจับได้ โชคดีที่หลังจากนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาช่วย จนเขาหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้ ซึ่งความช่วยเหลือของเธอ ก็ทำให้เขารู้สึกประทับใจ และเมื่อเขาได้มารู้ว่าเธอคือวันมาตี หลานสาวของราชา ความประทับใจก็กลายเป็นความรัก เพราะสำหรับอีซา เธองดงามยิ่งกว่าองค์หญิง แถมยังมีจิตใจที่ดี และไม่หยิ่งทะนงว่าตนเป็นหญิงสูงศักดิ์แต่ความเป็นคนดีมีมนุษยธรรม กลับเป็นสิ่งที่ราชาไม่ชอบ ซึ่งนั่นก็ทำให้วันมาตี ถูกด่าและถูกกดดันอยู่บ่อยครั้ง จนในวันหนึ่งเธอก็ทนไม่ไหว เธอเลยจะหนีไปอยู่ที่อื่น แต่เมื่อราชารู้ว่าเธอจะหนี เขาก็ได้ใช้เรื่องนี้ เป็นข้ออ้างเพื่อที่จะฆ่าหลานสาวจอมขบฏ แต่ในขณะที่เธอถูกทหารรายล้อม อีซาก็ได้เข้ามาช่วยจัดการทหาร แต่หลังเสี่ยงตายเพื่อความรักไม่ทันไร เขาก็ต้องอกหักช้ำรัก เมื่อได้รู้ว่าเธอมีคนรักอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นคนที่เธอนัดหมายให้มาช่วย โดยหลังจากที่อกหัก อีซาก็ตัดสินใจสมัครเข้ากองทัพอังกฤษ แต่เมื่อพี่ชายที่ชื่อเซงโกลันรู้ เขาก็สั่งห้ามโดยเด็ดขาด เพราะเขาคือหัวหน้ากลุ่มปฏิวัติ เขาเลยไม่อยากให้น้องไปเป็นทหารให้กองกำลังศัตรู แต่อีซาไม่ยอมเปลี่ยนใจ โดยเขาได้บอกเหตุผลว่าการต่อสู้ของพี่มันไร้ประโยชน์ เพราะเขาไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไร ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่ต่างจากเมื่อก่อน หรือต่อให้สู้จนได้รับอิสรภาพ สุดท้ายชาวบ้านก็ถูกราชวงศ์กดขี่อยู่ดี และขณะที่ชาวบ้านถูกห้ามไม่ให้ใส่รองเท้า กองทัพอังกฤษกลับให้ทั้งรองเท้าบูท ให้ทั้งเครื่องแบบ แถมยังให้อาหารและที่พักอย่างดี อีซาเลยคิดว่าหากต้องอยู่อย่างไร้ศักดิ์ศรีความเป็นคน สู้ไปเป็นทหารให้ต่างชาติซะยังดีกว่า ทางด้านเซงกุลันพยายามเตือน ว่าพวกอังกฤษไม่ได้ดีอย่างที่คิด แต่อีซาก็ยังไม่รับฟัง ซึ่งสาเหตุที่เขาโกรธเกลียดราชวงศ์มันก็เป็นเพราะในอดีต ราชวงศ์เคยแจ้งให้พวกอังกฤษมาจับเซงกุลัน เพียงเพราะอยากขัดขวาง ไม่ให้ชาวบ้านได้ฉลองเทศกาล ซึ่งในตอนนั้น แม่ที่ได้เข้าไปขวางทหารช่วยลูกชาย ก็ถูกผลักล้มจนเจ็บสาหัส และหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ตาย หลังจากอีซาได้เป็นทหาร เขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในระเบียบวินัย แม้จะลำบากในช่วงแรก แต่หลังปรับตัวได้เขาก็มีความสุข แถมยังมีเพื่อนทหารชาวอินเดีย2คน คนหนึ่งมีชื่อว่าราฟิก ส่วนอีกคนมีชื่อว่าเซมบัตตา ในวันหนึ่งพลเอกบุลเลอร์ได้นำกองทัพทหารใหม่ออกทำภารกิจ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าคือภารกิจอะไร กระทั่งเมื่อไปถึง ทุกคนก็ได้เห็นกลุ่มผู้ชุมนุมชาวอินเดีย ที่มารวมกลุ่มเพื่อเรียกร้องอิสรภาพ ซึ่งอีซาก็ได้แต่หวังให้มันเป็นแค่การข่มขู่ เพราะมันเป็นการชุมนุมอย่างสันติ แต่ทันใดนั้นพลเอกบุลเลอร์ก็ได้ออกคำสั่งยิง ทำเอาอีซาและเพื่อนของเขาตกใจ ซึ่งพวกเขาก็ไม่อยากยิงผู้บริสุทธิ์แต่พลเอกบุลเลอร์ก็บังคับข่มขู่ทั้งสามเลยต้องลั่นไกทั้งน้ำตาเพียงเวลาไม่นานทั้งชายหาดก็เกลื่อนไปด้วยศพซึ่งความสูญเสียอันน่าเศร้าสลดก็ทำให้พวกเขาเสียใจจนเกินบรรยายมือที่เปื้อนเลือดคนอินเดียด้วยกันเองมันได้ทำให้พวกเขารู้สึกผิดถึงขั้นที่เซมบัตตาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองส่วนทางด้านอีซาเขาเข้าไปฆ่าบุลเลอร์ด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมและจากนั้นเขาก็จะจบชีวิตตัวเองเหมือนอย่างเซมบัตตาแต่ราฟิกก็ได้เข้ามาห้ามแล้วก็บอกให้อีซารีบหนีกลับหมู่บ้านแต่เมื่อเขากลับไปถึงชาวบ้านก็มาด่าและสาปแช่งพร้อมทั้งบอกให้เขาได้รู้ว่าเซงโกลานคือหนึ่งในคนที่ถูกยิงตายด้วยฝีมือของอีซาและพวกอังกฤษซึ่งการตายของพี่ชายก็ยิ่งทำให้อีซารู้สึกผิดโดยหลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตเร่ร่อนและมีชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่มีวันจางหายตัดฉากมาที่กองโจรเพื่ออิสรภาพเป้าหมายของกลุ่มนี้คือการปล้นชิงพวกอังกฤษซึ่งในวันหนึ่งขณะที่กองโจรตกอยู่ในอันตรายอีซาก็ได้เข้ามาช่วยสู้จนสามารถพลิกกลับมาชนะได้ซึ่งผู้นำกองโจรที่ชื่อว่าคันนายาก็คิดจะชวนอีซามาเป็นพวกแต่สมาชิกหลายคนก็เตือนเพราะพวกเขารู้ว่าอีซาเคยทำเรื่องเลวร้ายอะไรไว้แต่ถึงอย่างนั้นคันนายาก็ยังอยากได้คนที่ยิงปืนแม่นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับกองโจรซึ่งการตัดสินใจที่แน่วแน่ของคันนายามันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะหลังจากนั้นอีซาก็ทำให้กองโจรแข็งแกร่งจนสามารถปล้นพวกอังกฤษได้ง่ายๆเพียงเวลาไม่นานกองโจรก็เติบโตกลายเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งและเป็นภัยคุกคามร้ายแรงจนอีซาถูกพวกอังกฤษตั้งค่าหัวแต่เงินรางวัลนำจับก้อนโตก็ไม่สามารถเปิดปากชาวบ้านได้ทหารอังกฤษจึงได้ใช้วิธีการสุดป่าเถื่อนเพื่อบังคับเอาข้อมูลจากชาวบ้านแต่เมื่ออีซารู้ว่ามีผู้คนถูกซ้อมทรมานเขาก็นำกองโจรบุกมาช่วยซึ่งเขาก็มักจะฆ่าทหารอังกฤษด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมไร้ปราณีเพื่อให้สะสมกับความชั่วช้าที่ทำไว้ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นชื่อเสียงความเก่งกาจของอีซาก็ดังไกลไปถึงบ้านเกิดจนเพื่อนสนิทของเขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับอีซาซึ่งเมื่อเพื่อนมาเห็นสิ่งที่อีซาทำเขาก็จะกลับไปบอกให้ชาวบ้านรู้เพื่อให้อีซาได้รับการให้อภัยแต่เขากลับบอกว่าไม่ต้องเพราะนับจากวันที่ถูกด่าถูกไล่อีซาคนเดิมได้ตายไปแล้ว ในวันหนึ่งอีซาพลาดท่าถูกยิงในระหว่างออกปล้นคณยาเลยพาตัวมาให้วันมาตีรักษาโดยหลังจากที่เธอหนีมาได้เธอก็มาเป็นหมอรักษาชาวบ้านพร้อมทั้งเป็นนักเคลื่อนไหวคอยให้ความช่วยเหลือกลุ่มปฏิวัติซึ่งในระหว่างพักรักษาตัวเพื่อนของเซงโกลันก็ได้มาหาอีซาแล้วก็ชักชวนให้เข้าร่วมกลุ่มปฏิวัติเพื่อชดใช้ความผิดที่เคยทำในอดีตทางด้านวันมาตีหลังเธอได้รู้ว่าอีซาเป็นทหารที่อยู่ในเหตุการณ์สังหารหมู่ผู้ชุมนุมเธอก็โกรธเกลียดและรู้สึกแย่มากๆเพราะคนที่เธอเพิ่งช่วยชีวิตคือคนที่ฆ่าผู้บริสุทธิ์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสามีของเธอแต่หลังเธอได้รู้ว่าตอนนี้อีซาเป็นสมาชิกกองโจรเธอก็พอจะให้อภัยได้อยู่บ้างโดยจากนั้นเธอก็ได้เข้ามาบอกให้อีซาไปฆ่าไลลี่ซึ่งเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สังหารหมู่ ตัดฉากกลับมาที่บ้านเกิดของอีซา หลังเสนาบดีบอกความลับให้พวกอังกฤษรู้ ว่าในวัดมีอัญมณีล้ำค่าซ่อนอยู่ ไลลี่ก็เดินทางมาเอาอัญมณี โดยอ้างว่ากองทัพอังกฤษเป็นเจ้าของสมบัตินี้อย่างชอบธรรม ซึ่งข้ออ้างหน้าด้านๆนี้ ก็ทำให้ราชาหัวเสียและโกรธมากๆ แต่คนที่โกรธยิ่งกว่าราชาคือชาวบ้าน เพราะอัญมณีเป็นเหมือนสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แม้พวกเขาไม่เคยเห็นสักครั้งในชีวิต แต่ก็มีตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา ว่าอัญมณีที่แสนล้ำค่านี้ ถูกพบในตอนที่ชาวบ้านขุดรากฐานเพื่อสร้างวัดตามที่ราชาขอให้ช่วย ซึ่งเมื่อคำร่ำลือถึงความงดงามของอัญมณี แพร่กระจายออกไปยังเมืองอื่นๆ ราชาจากหลายเมืองก็บุกมาโจมตี เพื่อที่จะแย่งชิงอัญมณีไปครอบครองทำให้ตลอดเวลา 20 ปีที่สร้างวัด มีศึกสงครามเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลให้บัลลังก์สะเทือน นักรบผู้พิทักษ์จึงได้สละชีวิต เข้าฟาดฟันศัตรูเพื่อปกป้องบ้านเมือง โดยหลังจากสงครามสิ้นสุดลง ชาวบ้านก็ได้เจียระไนอัญมณี เป็นรูปใบหน้านักรบผู้พิทักษ์เพื่อแสดงออกถึงความเคารพนับถือดั่งพระเจ้า หลังถูกแย่งชิงอัญมณี ราชาก็คิดวางแผนชิงกลับคืนมา ไม่ใช่เพื่อปกป้องสมบัติของชาติ แต่เพื่อสนองความโลภของตนเอง ซึ่งก็มีเพียงแค่อีซา ที่สามารถชิงอัญมณีคืนมาได้ ราชาจึงได้เรียกเพื่อนของอีซามาพบ แล้วก็หลอกว่าจะยอมให้ชาวบ้านเข้าวัด หากยอมบอกฐานที่มั่นของกองโจร โดยหลังจากรู้ที่อยู่ ราชาก็ได้ให้เจ้าชายเดินทางไปพบ เพื่อเจรจาว่าจ้างด้วยเงินก้อนโต ซึ่งอีซาก็ตอบตกลง ไม่ใช่เพราะเขาอยากได้เงิน แต่เป็นเพราะเขาอยากทวงคืนสมบัติชาติ โดยหลังจากวางแผนและเตรียมการเรียบร้อย เจ้าชายก็ได้ส่งอาวุธมาสนับสนุน และส่งทหารของราชวงศ์มาช่วย แต่ความจริงแล้วคนพวกนี้ถูกส่งมาเพื่อฆ่ากองโจร หลังจากที่ปล้นอัญมณีสำเร็จ แต่อีซาก็รู้จักสันดานของพวกราชวงศ์ดี ว่าคนพวกนี้เลวทรามและไว้ใจไม่ได้ โดยหลังจากขบวนรถพวกอังกฤษมาถึง อีซาก็ได้เปิดฉากการปล้น ด้วยการยิงถังน้ำมันจนรถระเบิด แม้ฝ่ายอังกฤษมีอาวุธหนักที่ทรงพลัง แต่ก็รับมือแผนโจมตีกองโจรไม่ไหว หลังทหารตายไปหลายนาย พวกอังกฤษก็ตัดสินใจหนี ซึ่งนั่นก็เป็นไปตามแผนของอีซา โดยหลังจากนั้นเขาก็จงใจปล่อยให้คนของราชวงศ์ถูกเล่นงาน หลังไล่ล่าไล่ยิงกันอยู่นาน ในที่สุดก็เหลือแค่อีซาเพียงคนเดียว ที่ยังไล่ล่าตามไปได้ ซึ่งเขาก็ซิ่งมอไซค์หลบกระสุน แล้วก็ระเบิดรถทีละคันจนหมด แต่ไลลี่ที่ยังรอดชีวิตก็วิ่งหนีไปพร้อมกับกล่องอัญมณี พออีซาตามมายิงจนไปต่อไม่ไหว ไลลี่ก็เสนอว่าหากปล่อยเขาไป เขาจะยกเลิกค่าหัวให้กองโจรทุกคน แต่ก็แน่นอนว่าอีซาไม่สน เขาฆ่าไลลี่ตามที่วันมาตีขอ และจากนั้นเขาก็หนีไปพร้อมกับอัญมณีตามแผน โดยทิ้งจดหมายบอกให้คณยารู้ว่าเขาหนีไปอยู่ที่ไหน แต่หลังเจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างไลลี่ถูกฆ่าตาย กองทัพก็ได้มอบหมายให้พลเอกแอนดรูตามจับตัวอีซามาลงโทษโดยเร็ว เพื่อไม่ให้คนอื่นๆเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ราชาที่กลัวเดือดร้อนไปด้วย จึงได้แนะนำให้พลเอกแอนดรูทรมานชาวบ้านเพื่อให้ยอมบอกข้อมูล ว่าตอนนี้อีซาอยู่ที่ไหน โดยหลังจากนั้นพลเอกแอนดรูก็ได้นำทัพทหารที่ชั่วร้าย บุกเผาบ้านเรือนและจับตัวชาวบ้านมาทรมาน ซึ่งเลือดและน้ำตาของชาวบ้าน ก็ไม่มีผลกับทหารใจอำมหิตพวกนี้ ส่วนเสียงร้องที่แสนเจ็บปวดทรมาน ก็ไม่ได้ทำให้พวกมันรู้สึกสงสาร แต่กลับยิ่งทำให้รู้สึกสะใจและมีความสุข และที่เลวทรามยิ่งกว่าศัตรู ก็คือคนอินเดียด้วยกันเอง ที่มีความสุขกับเรื่องโหดร้ายนี้ โดยหลังจากทรมานอยู่พักใหญ่พลเอกแอนดรูก็ได้เพิ่มระดับความเลือดเย็น ด้วยการสุ่มฆ่าชาวบ้านชั่วโมงละคน จนกว่าจะมีคนยอมบอกข้อมูล แต่ไม่ว่าจะฆ่าไปสักกี่ศพพลเอกแอนดรูก็ไม่มีวันได้ข้อมูล เพราะไม่มีชาวบ้านคนไหนรู้ คนที่รู้มีเพียงแค่กองโจรเพื่ออิสรภาพ ซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็พยายามเข้ามาช่วยชาวบ้าน แต่พวกเขาก็ทำไม่สำเร็จ เพราะทหารอังกฤษมีจำนวนเยอะกว่ามาก พวกเขาจึงได้แต่ฟังเสียงปืนที่ดังขึ้นในทุกๆ1ชั่วโมง แต่ทันใดนั้นคันยาก็ตัดสินใจเข้ามอบตัว เพื่อยุติการฆ่าที่แสนโหดร้าย ด้วยการบอกที่ซ่อนตัวของอีซา ตัดฉากมาที่อีซา เมื่อเขาเปิดดูอัญมณี เขาก็นึกถึงแม่ผู้ล่วงลับ เพราะในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่มักเล่าถึงตำนาน เกี่ยวกับอัญมณีและนักรบผู้พิทักษ์ ในตอนนั้นอีซาไม่ชอบ ที่แม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่เมื่อเขาได้เห็นอัญมณี เขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่ตำนานเรื่องแต่ง แต่มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง โดยหลังจากนั้นเขาก็วางแผนหลอกให้พวกอังกฤษที่มาตามล่า หลงเชื่อว่าเขาหนีไปศรีลังกาแล้ว ซึ่งในระหว่างนี้อีซาก็ได้กลับมาพร้อมอาวุธ และจากนั้นเขาก็นำกองโจรบุกโจมตี ในตอนที่พวกอังกฤษไม่ทันได้ตั้งตัว ซึ่งเมื่ออีซามาเห็นศพชาวบ้าน เขาก็ลุยเข้าสู้ด้วยความเดือดดาล และจากนั้นเขาก็ไล่ตามไปยิงบาซูก้าใส่พลเอกแอนดรู แต่ก็น่าเสียดายที่ยังรอดชีวิตไปได้ ส่วนทหารที่ถูกจับตัว อีซาตัดสินใจไว้ชีวิตทหารชาวอินเดีย เพื่อให้โอกาสได้กลับตัวกลับใจ ส่วนทหารชาวอังกฤษแม้ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่พวกมันก็ยังอวดดีจองหอง จนถูกอีซากราดยิงอย่างบ้าระห่ำราวกับว่าเขากำลังระบายความโกรธแค้น และนั่นก็ทำให้ทหารอินเดีย ตกใจกลัวจนยอมจำนน ซึ่งก็มีทหารคนหนึ่งเตือนด้วยความหวังดี ว่าในอีกไม่นานพลเอกแอนดรูจะยกทัพกลับมาล้างแค้น แม้รู้ว่าความตายกำลังจะมาเยือน แต่ชาวบ้านก็เลือกที่จะตายอยู่ที่นี่ เพราะพวกเขาไม่อยากทิ้งบ้านเกิดไปไหน ซึ่งก็น่าเศร้าที่ในตอนนี้ บ้านเรือนของชาวบ้านถูกเผาจนไม่มีที่อยู่ แถมยังไม่มีน้ำและอาหารที่เพียงพอ ในเมื่อพวกราชวงศ์ไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างที่ควรจะทำ ชาวบ้านก็จำต้องลุกขึ้นสู้ โดยในคืนนั้น อีซาตัดสินใจมาพบเจ้าชายที่หน้าวัด แล้วก็ยื่นข้อเสนอว่าจะให้อัญมณีแลกกับการให้ชาวบ้านได้เข้าวัด แม้มันเป็นข้อเสนอที่ฟังดูดี แต่อีซาก็รู้อยู่แล้วว่าจะถูกปฏิเสธ โดยเหตุผลจริงๆที่เขามาเจรจา ก็คือเพื่อดึงดูดความสนใจ ให้วันมาตีนำคนจำนวนหนึ่งลักลอบเข้าวัดผ่านทางประตูลับ ซึ่งกว่าที่ราชาจะรู้ตัว วันมาตีและกองโจรจำนวนหนึ่งก็สามารถเข้ามาภายในวัดได้แล้ว โดยก่อนที่เธอจะฆ่าราชา เธอได้บอกว่าเธอรู้มาโดยตลอดว่าราชาเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของเธอแต่นี่ไม่ใช่การฆ่าเพื่อล้างแค้นมันเป็นการฆ่าเพื่อปกป้องชาวบ้านให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายของราชาทรราชทางด้านหนึ่งเมื่อเจ้าชายได้ยินเสียงปืนจากในวัดเขาก็เปิดฉากยิงปะทะทันทีหลังยิงสู้กันอย่างดุเดือดในที่สุดชาวบ้านก็เป็นฝ่ายชนะซึ่งอีซาก็ยังไม่ฆ่าเจ้าชายเพราะเขาอยากให้เจ้าชายได้เห็นตอนที่ชาวบ้านเดินเข้าวัดซึ่งชาวบ้านก็ดีใจและมีความสุขมากๆเพราะตั้งแต่เกิดมาพวกเขาไม่เคยได้เหยียบเท้าเข้าวัดสักครั้งซึ่งความสุขของชาวบ้านมันก็ทำให้เจ้าชายเจ็บปวดทุรนทุรายพออีซาได้เห็นแบบนั้นเขาก็ลั่นไกฆ่าเจ้าชายเพื่อให้ตายไปพร้อมกับความทรมานตัดฉากมาที่เพื่อนของเซงโกลันเขารู้ว่าการเข้าไปหลบภัยในวัดมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ชาวบ้านสามารถต่อกรกับกองทัพอังกฤษได้เขาเลยติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากกลุ่มลับส่วนทางด้านพลเอกแอนดรูหลังเตรียมการเรียบร้อยแล้วเขาก็นำทัพบุกมาแก้แค้นทันทีแม้ฝั่งชาวบ้านจะมีกับดักระเบิดแถมยังมีกลยุทธ์การต่อสู้ที่ดีแต่พวกเขาก็สู้แทบไม่ได้เพราะศัตรูมีจำนวนเยอะกว่ามากเพียงเวลาไม่นานทหารอังกฤษก็สามารถบุกฝ่าไปจนถึงหน้าวัดซึ่งเมื่ออีซามาเห็นว่าชาวบ้านกำลังตกอยู่ในอันตรายแม้รู้ว่าไม่มีทางสู้ได้เขาก็ยังลุยเข้าสู้โดยไม่กลัวตายแต่ทันใดนั้นเองกลุ่มลับที่นำโดยเซงโกลันก็ได้เข้ามาช่วยจัดการพวกอังกฤษโดยความจริงแล้วเซงโกลันแกล้งตายเพื่อที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างลับๆซึ่งหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก็คือเพื่อนของอีซาที่ชื่อว่าราฟิกเขาเองก็อยากจะสู้กับพวกอังกฤษเพื่อชดใช้ความผิดเหมือนกับอีซาโดยหลังจากที่มีกำลังเสริมมาช่วยฝั่งชาวบ้านก็พลิกกลับมาได้เปรียบทางด้านจำนวนคนและกำลังใจจนในที่สุดชาวบ้านก็เอาชนะกองทัพอังกฤษได้ซึ่งอีซาก็ได้ปิดฉากสงครามด้วยการยิงพลเอกแอนดรูจนพรุนไปทั้งตัวในคืนนั้นเซงโกลันได้เข้ามาพูดคุยกับน้องชายว่าเขารู้สึกผิดมาโดยตลอดที่ในวันนั้นเขากลับมาบ้านจนเป็นเหตุทำให้แม่ตายทางด้านอีซาปลอบพี่ว่าไม่เป็นไรเพราะพี่เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสูญเสียไม่สูญเปล่าอย่างน้อยในวันนี้ชาวบ้านก็ได้เข้าวัดในรอบ600ปีและได้เห็นอัญมณีเป็นครั้งแรกในชีวิตซึ่งเมื่อได้เห็นอัญมณีชาวบ้านทุกคนก็ได้รู้เหมือนอีซาว่าตำนานที่เล่าขานนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะอัญมณีถูกเจียระไนเป็นรูปหน้านักรบผู้พิทักษ์ตามคำบอกเล่าและที่สำคัญก็คือใบหน้าของนักรบผู้พิทักษ์นั้นเหมือนกับใบหน้าของอีซาซึ่งเป็นผู้นำในการต่อสู้ครั้งนี้ชาวบ้านเลยมีความเชื่อว่าอีซาคือนักรบผู้พิทักษ์ตามตำนานเล่าขานตัดฉากมาที่เสนาบดีจอมเจ้าเล่ห์หลังราชาและเจ้าชายถูกฆ่าตายเขาก็หนีมาหาองค์หญิงซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์คนเดียวที่เหลืออยู่โดยหลังจากรู้ข่าวที่ถูกใส่ไฟโดยเสนาบดีเธอก็โกรธแค้นวันมาตีและชาวบ้านถึงขั้นประกาศว่าจะกลับไปแก้แค้นให้ได้ สำหรับใครที่ชอบหนังเกี่ยวกับการต่อสู้กับจักรวรรดิอังกฤษแบบนี้บวก1บอกแอดไว้ได้นะถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ